และนี่ก็คือสกินแคร์ที่เหมาะกับคนผิวแพ้ง่ายที่สุดในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ สิวเรื้อรังตั้งแต่ม ห้า ตัวนี้เป็นแบบยุคบุกเบิกใช้ไปใช้มาอันนี้ขวดที่ ห้า แล้วอุ้ยมันเนียนกริบไปเลยอย่างเงี้ยก็เลยเชื่อเชื่อคนง่าย มันทำให้เฉียงแบบมีวันนี้ <laughs> ไม่ได้พูดเกินไปมันดีมากจริง สวัสดีครับเฉียงเฉียงไปอยู่ไหนมานี่นะครับก็คือเจ็บแต่จบ อี พี แรกครับสกินแคร์ของคนผิวแพ้ง่ายที่เฉียงชอบที่สุดในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ต้องเล่าก่อนมีคนอยากให้เฉียงทำรีวิวเกี่ยวกับ beauty เยอะมาก เราก็จะทำนานๆทีเนาะไปเลเซอร์นานๆที makeup นานๆที คิดไปคิดมาก็งั้นเราขอทำอะไรที่เกี่ยวกับเราชอบจริงๆ แล้วก็เกี่ยวกับคนผิวแพ้ง่ายไปเลย จริงจังเลยละกัน เราเป็นคนผิวแบบไหน คือเฉียงเป็นคนที่สิวเรื้อรังมาตั้งแต่ม ห้า เลยเพิ่งจะมาหายเมื่อประมาณปีที่แล้วเอง เพราะว่าแบบหาหมอทำเลเซอร์สำหรับผิวของเฉียงนะครับเฉียงก็เป็นคนผิวมันก็ T-zone นี้ก็จะมันเป็นพิเศษ ยังมีปัญหาเรื่องหลุมสิว รอยแดง หน้าแดงง่ายอ๋อเป็นคนหน้าขาวกว่าคอ เพราะว่าชอบอาบแดดแล้วก็เป็นคนที่แบบเริ่มมีริ้วรอยเพราะว่าอายุแบบจะ สามสิบ แล้วมีปัญหาผิวขนาดนี้ไม่น่าจะมารีวิวอะไรพวกนี้ให้คนดูแล้ว อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันดีกว่านะครับ ซึ่งทุกตัวเนี่ยเฉียงใช้เอง ตัวแรกนะครับเป็นล้างหน้าเช้าเย็นนะเฉียงจะใช้ตัวนี้ครับทุกคนของ Eucerin นะครับตัวนี้ยอมรับว่าเขาส่งมาให้ใช้ ตัวนี้เฉียงใช้แล้วรู้สึกว่ามันสะอาด แล้วมันก็ไม่ได้แห้งตึงแบบเอียดไม่แพ้แล้วก็เหมือนมันช่วยเรื่องสิว ช่วยเรื่องสิวอุดตันด้วย แต่เฉียงก็ไม่คาดหวังอะไรนะ คือเหมือนพอเฉียงใช้ที่เกี่ยวกับล้างหน้าแค่เราใช้แล้วรู้สึกสบาย แล้วก็ feel good อ่ะก็คือจะใช้ต่อละล้างหน้าเสร็จแล้วนะครับเฉียงก็จะใช้น้ำเกลือนะ จริงๆก็ยี่ห้ออะไรก็ได้ มาถึงสกินแคร์ที่ใช้ในตอนเช้านะครับตัวแรกหุยตัวนี้เป็นแบบยุคบุกเบิกของคนแพ้ง่ายเลยนะ อันนี้ของซูวาซูสาเหตุที่ใช้ตัวนี้นะคือตอนนั้นหน้าเยินหน้าพังมากแล้วเพื่อนก็บอกว่ามึงมึงใช้ตัวนี้แบบดี มันก็ทำให้หน้าแข็งแรงขึ้นนะ แล้วก็หอมมากหอมโสมมากซึมง่ายอ่ะแล้วใช้แล้วก็จะรู้สึกดี ก็เลยใช้มาตลอด อีกตัวหนึ่งที่ชอบมากๆเลยนะทุกคนเป็นเซรั่มน้องใหม่ที่อยากแนะนำให้ทุกคนรู้จักมากๆ ตัวนี้ของ Primary นะครับเป็นเซรั่มสกัดจากข้าว สาม ชนิด เจ้าของเป็นแอร์ที่สนิทกันมาก แล้วด้วยความที่สนิทก็เลยใช้ความสนิทบังคับให้เราใช้ แต่ใช้ไปใช้มาอันนี้ขวดที่ ห้า แล้วจริงๆสาบาน คือตอนนั้นอ่ะเพิ่งทำเลเซอร์แบบหน้าดีใหม่ๆเลย แล้วก็ไม่ค่อยแพ้อะไรแล้ว ก็อืมกูลองใช้ก็ได้แรกๆก็ใช้แค่คอก่อน แล้วพอไม่แพ้ก็อะลองใช้แบบวันเว้นวันใช้ไปใช้มาเฮ้ยมันดีอ่ะมันเป็นเซรั่มที่สกัดจากกุหลาบแท้คือเราเป็นคนชอบอะไรที่กลิ่นกุหลาบมากก็เลยลองใช้ดู มันเป็นเซรั่มที่ซึมเร็วมาก แล้วก็ช่วยให้หน้าแข็งแรงขึ้นก็เป็นคุณสมบัติที่เขาบอก ไม่มีน้ำหอม ไม่มีแอลกอฮอล์ ไม่มีพาราเบน ไม่มีซิลิโคน ดีจริงๆ ตัวต่อไปนะครับ CeraVe CeraVe เนี่ยมันขึ้นชื่อเรื่องเวชสำอางสำหรับคนที่ผิวแพ้ง่ายอันดับต้นๆของโลกอยู่แล้วเนอะเอาจริงตอนแรกที่ได้มาคือพอทาปุ๊บอะแล้วเหมือนวันนั้นผดขึ้นเว้ย ก็เลยแบบเฮ้ยกูแพ้ CeraVe เหรอ ก็เลยไม่ได้ใช้ไปเป็นเดือน แล้วเหมือนกับอะไรสักอย่างหมดอะก็เลยเอ้าใช้ก็ได้ สรุปก็ไม่แพ้ ตัวนี้เนี่ยมันเหมาะกับคนที่แบบแพ้ง่ายอยู่แล้วทำให้หน้าผิวแข็งแรงขึ้นในระยะยาว มี ceramide สามชนิดอะคือมันทำให้คนที่แบบหน้าเป็นขุยหน้าลอกทำเลเซอร์มาใช้ตัวนี้แล้วดีขึ้นเฉียงก็ใช้มาตลอดเนี่ยจะหมดแล้ว ตัวนี้นะครับเฉพาะวันที่เฉียงแต่งหน้าเท่านั้นก็คือ นี่ของ Bobbi Brown นะครับ มันเป็น Moisturizer แล้วก็เป็น Primer ในตัวนะทุกคน มันก็จะช่วยให้ผิวหน้าเรียบเนียนขึ้น จริง ๆ แล้วอะเฉียงเป็นคนไม่กล้าใช้ Primer เลย เพราะว่ามันจะมีโอกาสอุดตัน ใช้เวลานานมากเลยประมาณแบบเกือบปีถึงจะเอ้ยลองใช้ดูก็ได้ พอลองใช้ปุ๊บ เฮ้ย แม่งดีว่ะ ไม่แพ้ ไม่อุดตัน สิวไม่ขึ้น ไม่ทำให้หน้ามันจนเกินไป แล้วใช้ปุ๊บอะพอแต่งหน้า มันรู้สึกว่าแต่งหน้าง่ายขึ้นแบบอุ้ยมันเนียนกริบไปเลยอย่างเงี้ยไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่านะ มาถึงครีมกันแดดกันดีกว่านะครับเฉียงใช้ก็เป็นอีกงานที่หมอรุธให้ใช้อีกแล้วนะ แล้วก็ใช้มาตลอดก่อนหน้านี้เฉียงใช้ตัวที่มันเป็นขีดเขียวสำหรับคนผิวมัน แต่เรารู้สึกว่ามันล้างยาก หมอรุธก็บอกว่าใช้ตัวนี้ดีกว่า ก็เลยเชื่อเชื่อคนง่าย <laughs> แล้วเขาบอกว่ามันเป็นครีมกันแดดที่แบบใช้กันแดดได้ดีมากจริง ๆ เราก็เลยใช้ตัวนี้มาตลอด แล้วก็ไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์น้ำหอมพาราเบนอะไรเงี้ยก็ผ่านคุณสมบัติสำหรับคนผิวแพ้ง่ายเรียบร้อยแล้ว ล้างออกง่ายนะใช้แล้วหน้าไม่วอก มาถึงตอนเย็นกันบ้าง เราก็แต่งหน้าเอยฝุ่นเอยอะไรเงี้ยเราก็ต้องใช้ Makeup Remover ใช่ไหมครับ ตัวที่เฉียงอยากจะแนะนำคือยังไงมันก็อยู่ในดวงใจมาตลอดหลายปีอ่ะก็คือตัวนี้บอกก่อนคือเฉียงเป็นคนที่ใช้ oil ไม่ได้ใช้ปุ๊บแล้วอุดตัน ก็เลยจะใช้พวก Micellar Cleansing Water แทน แล้วตัวเนี้ยมันหาง่ายอ่ะมันจะมีที่เซเว่นก็เลยเออสะดวกแต่ว่าถ้าเกิดว่าแต่งหน้ามันหนักมากๆอ่ะตัวนี้มันอาจจะยังไม่พอนะอาจจะต้องเช็ดเยอะๆเช็ดจนกว่าสำลีจะขาวอ่ะเช็ดเครื่องสำอางล้างหน้าเสร็จแล้วนะครับก็ใช้โทนเนอร์ฉันก็จะใช้โทนเนอร์ที่หนักขึ้นมาหน่อยของ Aesop นะอุ้ยใช้ Aesop เพิ่งเคยใช้คือ Aesop เนี่ยมันเป็นแบรนด์ที่สารสกัดจากทั้งธรรมชาติผสมกับวิทยาศาสตร์ที่เขามีความเชื่อว่าลำพังธรรมชาติอย่างเดียวมันไม่ได้ทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลง ตัวที่เฉียงลองใช้ดูก่อนก็คือตัวโทนเนอร์อย่างแรกเลยคือกลิ่นหอมมากกลิ่นแบบกลิ่นแบบอืมกลิ่นดูแพงอะแพงมาก ซึ่งมันก็แพงราคามันก็แพงด้วยใช้แล้วรู้สึกว่ามัน relax มันอโรมาแต่หลักๆก็คือใช้แล้วไม่แพ้แล้วก็เช็ดหน้าสะอาดก็พอใจแล้ว อีกตัวหนึ่งที่เฉียงชอบใช้นะครับ บางทีก็ใช้ตอนเช้าด้วยเป็นนี่ตัวใหม่ เป็นมันก็จะมีความคล้ายๆตัวนี้ของ Bobbi Brown แต่ว่าตัวนี้เป็นตัวใหม่ แล้วก็เป็น Moisturizer หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์สำหรับคนที่ผิวขาดน้ำโดยเฉพาะ เขาบอกว่าพอทาแล้วแบบหน้ามันจะฉ่ำน้ำอิ่มน้ำอะไรแบบนั้นเลย แล้วไม่มีส่วนผสมที่ทำให้อุดตัน พอเราใช้แล้วรู้สึกว่าเออหน้าหน้าฉ่ำจริงๆแล้วคือเราก็เป็นคนผิวมันที่มีความขาดน้ำเบาๆ ใช้แล้วก็เออก็รู้สึกดีสกินแคร์ตัวสุดท้ายนะครับที่เฉียงชอบที่สุดแล้วก็แนะนำทุกคนที่แพ้ง่ายเป็นสิวใช้ ดีจนแบบอยากจะซื้อไว้อันนึงแล้วเอาธูปปักแล้วกราบทุกวัน เพราะว่าเริ่มจากหมอรุธอะบังคับให้ใช้เอามาให้ใช้แล้วขวดแพงมากยังยังให้เรามา มันทำให้เฉียงแบบมีวันนี้ <laughs> ไม่ได้พูดเกินไปมันดีมากจริง คือตัวนี้ของ Eucerin นะครับเฉียงเคยรีวิวแล้ว แต่ว่าเราอยากจะมาพูดอีกเพราะว่าเราขาดตัวนี้ไม่ได้จริง น่าจะขวดที่ ห้า แล้ว มันเป็น Instant Calming ช่วยทำให้ผิวที่แบบผิวแดง ผิวอักเสบ ผิวเป็นสิว ผิวแพ้ง่าย ที่มันพังมาแค่แบบแค่ texture ของมันอ่ะก็คือแบบดีแล้ว เราไม่ได้อยากจะอวยมากแต่มันดีจริงๆ มันช่วยลดการอักเสบ มันช่วยทำให้ผิวชุ่มชื้นหน้าแพ้ง่ายนะ คือตัวนี้แบบ มึงต้องใช้จริงๆอะและนี่นะครับก็คือสกินแคร์สำหรับคนผิวแพ้ง่ายทั้งหมด สิบเอ็ด ตัวที่ฉันเอามาป้ายยาทุกคนนะครับ ก็ศึกษาแล้วก็ปรึกษาแพทย์แล้วก็ใช้มาเกินครึ่งปีทุกตัว เพราะฉะนั้นไว้ใจได้ แต่ก็อยากจะเตือนเนาะว่าอย่างไม่แพ้เนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะไม่แพ้ ลองใช้กับคอหรือว่าหน้าผากที่เป็นส่วนที่แพ้ง่ายไปก่อน ถ้าเกิดว่าไม่แพ้เนี่ยค่อยใช้อาจจะแบบวันหนึ่งเว้นหนึ่งวันแล้วค่อยๆใช้ค่อยๆคุ้นเคยผิวอย่างเรามันแบบแพ้ทีไม่คุ้ม ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ เจ็บแต่จบ อี พี ต่อๆไปจะได้มีกำลังใจในการทำนะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้ไปแล้วขอให้ผิวแบบใสๆสวยๆกันทุกคนนะครับ บ๊ายบาย